เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เรียบร้อยครับ ในการอ่านเขียนข้อมูลของแอปพลิเคชันนี้กับตัว iPhone สิบสี่ Pro Max ทำงานได้อย่างดีมากเลยครับ สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวนะครับผมในการตัดต่อกับ iPhone สิบสี่ Pro Max ครับผมกับ ซี พี ยู นะครับผม เอ สิบหก Bionic นะครับผม ซี พี ยู หก core นะครับผม จี พี ยู ห้า core นะครับ นี่ อันนี้คือพีที่ผมทำการใช้ไฟล์วิดีโอนะครับผมในอันนี้ครับคือการใช้ layer นะครับผมซ้อน layer นะครับของตัว iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับในแอปพลิเคชัน Luma นะครับผมเห็นไหมว่าสังเกตไหมว่าผมนะครับผม touch ไปแบบลื่นไหลมากเลยครับผมในการทดสอบดูครับว่าความลื่นไหลของแอปพลิเคชันนี้กับตัว iPhone สิบสี่ Pro Max ทำงานได้อย่างดีมากเลยครับ
ครับก็จะประมาณนี้นะครับ
เห็นไหม นี่ครับ ทำงานได้ดีครับผมเราจับไฟล์ตรงนี้ผมลากเข้าตรงนี้วิดีโอของเราครับไม่อย่างแบบ render คือไวมากครับไม่มีกระตุกเลยครับผมแบบตัดต่อใน iPhone ถือว่าเป็นวอที่ตอบโจทย์ของพีมากเลยครับผมในการใช้งาน นี่ก็ตัดต่อทั่วไปนะครับเดี๋ยวต่อไปพีทำการ render นะครับว่าใช้เวลานานไหมตัววิดีโอผมมี render เป็นผมจะ render เป็นตัว สี่ เค นะครับก็ไฟล์ตัวนี้นะผมอยู่ที่ประมาณสี่นาทีนะครับ นี่ ผมก็ photo ครับผมก็เลือกเป็น สี่ เค สามสิบ เฟรมผมจะเลือกเป็นตัว สูงสุดครับ Ultra นะผมหนึ่งร้อยห้าสิบ เมกนะครับ bitrate ของวิดีโอนะครับนี่ ผมจะขอบันทึกเลยนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะผมในการ render นะครับก็ประมาณสักนี่ครับมันจะมีเวลาบอกอยู่ครับประมาณไม่ถึงครับผมสี่นาทีครับในการ render ก็ถือว่าโอเคนะครับผมกับตัวการใช้แอปพลิเคชันนะครับกับ Luma Fusion กับ iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับผม นี่ เดิมผมก็ใช้ตัว MacBook ตัดเหมือนกันครับก็ render ผ่านตัว Luma Fusion เหมือนกันครับแต่ความเร็วพี่ว่ามันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ครับกับตัว MacBook อันนี้เป็นตัว M เอ็ม ทู นะครับที่พี่ใช้นะครับกับตัว iPhone สิบสี่ Pro Max แล้วก็ iPhone สิบสาม Pro Max ก็ตัดต่อถือว่าความเร็วในการตัดต่อไม่ได้ห่างกันมากมายอะไรครับผมในการ render ภาพออกมานะครับ เลย ก็ถือว่าเร็วนะครับเกือบประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจดีครับอันนี้เป็นไฟล์ สี่ เค นะครับที่พี render ออกมานะครับ นี่ครับก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน สี่ นาทีครับผมในการ render ไฟล์ตัวนี้นะครับกับแอปพลิเคชันตัดต่อ Luma Fusion นะครับกับ iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับ นี่ครับก็จะเสร็จแล้วครับไฟล์ก็จะเต็มร้อยแล้ว นี่ครับเรียบร้อยครับในการอ่านเขียนข้อมูล ถือว่าเร็วมากเลยครับผมตอบโจทย์พี่มากในการตัดต่อนะครับนี่พิมพ์มาดูนะครับ นี่ครับ อันนี้คือโหมดกันสั่นนะครับผม ก็เหนื่อยเอาการนะครับผมในการใช้โหมดนี้นะครับ ถ้าไปทดสอบจริงๆมันก็ไม่ได้หนักหนาขนาดนี้หรอกครับ นี่ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็การ render วิดีโอถือว่าเร็วมากครับผมเป็นตัวท็อปของโทรศัพท์มือถือที่ render Luma Fusion ได้อย่างเร็วณปัจจุบันเลยครับ